ออนไลน์ก็สอบถามได้เช่นกันนะคะ ขีดเส้นลงมาก่อนนะคะ ขีดเส้นลงมาก่อน แล้วก็ขีดฐานเขาไว้อันนี้กะโดยประมาณนะคะ กะโดยประมาณขีดฐานเขาไว้แบบนี้นะคะ วัดเส้นแรกนะคะ ขึ้นไป3เซนนะคะ ขึ้นมา3เซนก็ได้เส้นนี้ แล้วก็วัดขึ้นมาอีก 1.5 เซนนะคะ 1.5 เซน ก็คือเส้นนี้นะคะ 1.5 เซนมาอีก4เซนนะคะ4เซนนะคะ เส้นนี้ วัดไปก่อน เส้นนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตีเส้นตรงก่อนนะคะ ตีเส้นตรงมาก่อน3เซน สมมุติว่าเราวัดรอบคอของเรานะคะได้22นะคะ รอบคอครึ่งหนึ่ง22รอบเลย44นะคะ เราก็ได้มาเส้นนี้ เราแบ่งครึ่งรอบคอนะคะ รอบคอปกเชิ้ตของเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ขีดเส้นนี้ตรงมาก่อนนะคะ ขีดเส้นนี้ตรงมาก่อน เส้นแรกนี่คือ3เซน แล้วก็ขีดเส้นตรงไว้ก่อนนะคะ3เซน ตีเส้นตรงไว้นะคะ เสร็จแล้วก็วัดจากมุมตรงนี้นะคะ มุมปกตรงนี้เข้ามา8เซน นะคะ ตัวนี้นะคะวัดเข้ามา8เซนนะคะ8เซนแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น 0.7 ก็คือ ไม่ถึง1เซนนะคะ 0.7 ก็คือเส้นนี้นะคะ นี่ยกขึ้นไปนะคะ ยกขึ้นไป 0.75 0.75 cm นะคะ แล้วก็ 0.75 เส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัด โค้งนิดๆก็ได้นะคะอ๋อโดนตัวนี้ โค้งตัวนี้ ใช้ดินสอ ค่อยๆโค้งมานะคะ แล้วทีนี้นะคะก็เข้ามา วัดจากเส้นนี้เข้ามานี้2เซนนะคะ วัดจากเส้นนี้เข้ามา2เซน นี่นะคะ2เซนนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ2เซนคือเส้นนี้ คือเส้นนี้แล้วทีนี้เส้นนี้นะคะ เราก็จะใช้โค้งนะคะ เราก็จะใช้โค้ง เราใช้ส่วนไหนโค้งได้บ้างนะคะ หรือว่าเราจะใช้มือโค้งนะคะ ส่วนนี้โค้งได้นะคะ ส่วนนี้โค้งได้เลยนะคะ เราก็ นี่นะคะ นี่นะคะได้โค้งแบบนี้มุมนี้นะคะ2 เซน ทีนี้เส้นนี้นะคะให้เราตีขึ้นไป เชื่อมขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะคะ ตีเชื่อมขึ้นไปแบบนี้ก่อน นี่นะคะ ตีเชื่อมขึ้นไปแบบนี้ โค้งลงมา โค้งลงมา หาเส้นนี้นะคะ โค้งลงมาหาเส้นนี้ นี่นะคะ ใช้ โค้งนิดๆลงมาหาเส้นนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะโค้งลงมาหาเส้นนี้ จากนั้นก็วัด เข้ามานะคะวัดเข้ามา จากมุมนี้นะคะ7 เซน7 เซน7 เซน แล้ววัดขึ้นไป ข้างบนอย่างนี้นะคะ7 เซนนะคะ7 เซนเหมือนกันนี่นะคะ วัดขึ้นไป7 เซนก็คือเส้นนี้นะคะ7 เซน อันนี้นะคะก็คือเรา วัดเข้ามา7นะคะวัดจากสันทบตรงนี้นะคะ7 cm 7 cm นะคะ7 เซนนะคะเส้นนี้นะคะ นี่ พอทีนี้นะคะก็จะเป็นเส้นตรงนะคะเส้นนี้ เส้นนี้ก็เหมือนกับขีดตรงมาก่อนนะคะขีดตรงมาแบบนี้ก่อน ขีดตรงมาก่อนคร่าวๆก่อนนะคะลากเบาๆอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะมันจะเป็นเส้นตรงมาอย่างนี้ แล้วก็นะคะ ให้เราเอา ขึ้นไปบนนะคะขึ้นไปบนเส้นนี้1 เซน1 เซนนะคะ แล้วก็ยื่นออกมานี่อีก1 เซน ยื่นออกมาอีก1 เซน นะคะแล้วเราก็ตีเชื่อม มุมนี้นะคะไปหามุมนี้1 เซนแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะโค้งตรงนี้นิดนึง นะคะ โค้งช่วงนี้นิดนึงนะคะ โค้งช่วงนี้นะคะ โค้งช่วงที่7 เซนเนี่ยนะคะ นี่นะคะ คือเส้นเนี้ยจะเป็นเส้นตรงจากเส้นนี้ขึ้นไปใช่ไหมคะเข้ามา2 เซน นี้ตรงขึ้นไปแล้วเราก็ยื่นออกมา อันนี้จะเป็นเส้นแรกเนาะเส้นแรกที่เราขีดตรงๆไว้ก่อนนะคะเราก็ยื่นขึ้นไป1 เซนนะคะยื่นขึ้นไปเนี่ย1 เซนแล้วก็ยื่นออกมาเนี่ยอีก1 เซนนะคะ เนี่ยนะคะอันนี้ยื่นขึ้นไปอันนี้ยื่นมาทางนี้นะคะ ยื่นมาทางนี้ ส่วนตัวนี้ก็ยื่นขึ้นไปนี่1 เซนแบบนี้ นะคะเนี่ยนะคะเราก็เลยได้เส้นนี้นะคะได้เส้นนี้ เนี่ยนะคะ คือยื่นจากเส้นเดิม นะได้เส้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นปกเชิ้ตนะคะ ปกเชิ้ตแบบง่ายๆนะ ทุกคน เป็นไงบ้างคะลองเอาไปทำดูได้นะคะเวลาที่เราไปวางกับผ้าก็นี่เป็นสันทบเนาะเป็นสันทบ สันทบนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ไปลองทำดูได้นะคะไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้